ครับวันนี้อาทิตย์พ่อสีมาเฮ็ด ผัดผักใส่ตับไก่ครับพี่น้องครับ ผัดน้ำมันหอย อ่า เริ่มกันเลยครับพี่น้อง ตั้งกระทะเนาะพี่น้องเนาะเท่ากับใส่น้ำมันลงไปครับ จักหน่อย เอาน้ำมันหมูให้ทั่วๆพี่น้องครับ น้ำมันหมูเดือดพุดๆแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปจักหน่อยพี่น้องครับ ผัดผักร่วมพี่น้องครับ ใส่ตับไก่ อ่าน้ำมันหอยพี่น้องครับ กระทะ ห้อนได้ที่ก็ เอาตับไก่ลงไปครับพี่น้องครับ บริกรปรุงรสชาติครับ น้ำปลาลงไป จักน้อยพี่น้องครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับซอสถั่วเหลือง เมกกี้จักน้อยครับ เยาะบ่ต้องหลาย คนกับบ่มักกิน ว่าไม่กลิ่นนะครับพี่น้อง เกลือจักน้อยครับ เกลือลงไปสักนิดหนึ่ง ใส่ ผงนัวลงไปครับ ผงชูรสลงไปสักนิดหนึ่งพี่น้องครับ น้ำตาลนะครับตามด้วยน้ำตาลนะฮะ ให้ออกชู่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้องครับ ขาดไปเลยครับซอสหอยนางรมนะครับ ฉ่ำๆเลยครับพี่น้องครับ ถ้ามักหลายก็ ใส่ลงไปหลายๆพี่น้องครับบ่มักก็ บ่ต้องใส่ก็ได้ครับแต่ว่าผัดน้ำมันหอยก็ต้องใส่น้ำมันหอยแล้วพี่น้องเนาะเออมักหอยก็ใส่หน่อยครับพี่น้องครับ ส่งกลิ่นหอมครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ น้ำผักร่วมพี่น้องครับ ลงมาเลย ครับ เมนู บเผ็ดครับพี่น้องครับ เหยาะน้ำลงไปจักหน่อยครับ ผักรวมเขาก็ใส่เลยหมดพี่น้องครับอันนี้ก็ใส่เห็ด อ่าเห็ดลงไปน้ำแล้วก็มีแครอทนะครับแครอทฝอยนะครับ แล้วก็เห็ดหูหนูก็มีครับ อันนี้เขามีสำเร็จรูปพี่น้องครับ ค่อยๆผัดพี่น้องครับ อย่าให้ไหม้พี่น้องครับ มันสิบ่แซ่บ หยอดน้ำลงไปอีกครับ จักหน่อยฮะ บัดนอกบัดหน้าสิละพี่น้องครับ เออ ช่วงนี้ เกี่ยวหน้าดอแน่ขมเมาออกพี่น้องครับเคยกินบ่นอกขมเมา <laughs> ไปผัดครับ มี มอคคารี่ด้วยครับพี่น้องครับ สุกแล้วครับ ผัดตับ ผัดผักรวมมิตรน้ำมันหอยแซ่บๆครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเด้อนะครับ เจอเจอกับคลิปหน้าทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ